ดูรูปน่ารักน่ารักของฝาแฝดสายฟ้า-พายุมากันเยอะแล้วกับทริปเที่ยวฟินแลนด์ของครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ ก็มาดูความหวานของคู่พ่อแม่กันบ้างนะคะ อย่างชมพู่อารยากับสามีน็อตวิศรุตกันบ้าง เพราะถึงจะโพสต์น้อยแต่ก็โพสต์อยู่นะ อย่างภาพล่าสุดที่ชมพู่โพสต์รูปน็อตลงอินสตาแกรม ทั้งคู่ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะ และใส่คอสตูมเสื้อผ้าเหมือนๆกัน ถึงจะไม่ได้หวานอะไรมากมาย แต่ใครเห็นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ มีภาพคู่มาให้เห็นเรื่อยๆเหมือนกัน แถมเดี๋ยวนี้พ่อน็อตก็แต่งตัวจัดสายแฟชั่นเหมือนแม่ชมไปแล้ว แล้วแฟนๆที่เห็นต่างก็บอกเหมือนกันว่าคู่นี้เหมือนกันมาก แถมเห็นภาพชมพู่น็อตแล้ว ยังเหมือนเห็นลูกๆสายฟ้าพายุเวอร์ชั่นตอนโตแล้วจริงๆ ถอดแบบกันมาเลยบ้านนี้น่ารักจัง